มือใหม่จะอยู่รอดด้วยการเทรดได้อย่างไร สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนใน คอมเมนต์นะครับ บอกว่าเอ้ยอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับมือใหม่ ของวงการหน่อยนะครับ มือใหม่ของการเทรดหน่อยนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะต้อง ทำยังไงดีนะครับ ถึงจะอยู่รอดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับ การเทรดส่วนตัวแล้วก็เจอกับเพื่อนเพื่อนที่เขามาปรึกษาเกี่ยวกับการเทรดนะครับ ว่าทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะครับ แน่นอนว่า สถานการณ์เนี่ยมันก็จะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ เท่าที่ ส่วนตัวเกิดกับตัวเอง แล้วก็เกิดกับคนอื่นที่เคยพบเจอมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คนที่ ผมจะขอพูดถึงคนที่ไปไม่รอดก่อนนะครับ เกี่ยวกับการเทรดก็คือ mindset ไม่แข็งแรงนะครับ mindset ไม่แข็งแรงอย่างเดียวเลยที่ ผม ไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมยกให้เป็น ที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นคือ mindset นะครับ mindset ต้องได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะอยู่ในตลาดให้ได้นะครับ mindset ต้องได้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเทคนิคมันสำคัญกว่าสิอะไรอย่างเงี้ยผมเคยคิดอยู่นะครับเคยคิดแบบนี้ตั้งแต่ การเข้าวงการแรกๆแล้วนะครับ ก็ ครั้งแรกที่ผมเข้ามาเนี่ย ผม ฝึกเทคนิค การ rejection นะครับ เกี่ยวกับการ reset ราคา ในจุดเข้าที่แนวต้านแล้วก็แนวรับต่างๆนะครับ ก็คือถ้าไม่มีสัญญาณ rejection อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะไม่เข้าออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องรอจนกว่าจะเกิดสัญญาณ rejection ตาม แนวต้านแนวรับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะกดเข้า ส่วนมากผมจะ เอาไม่ใช่ส่วนมากนะครับ ครั้งแรกที่ผมเข้าออเดอร์ผมก็จะเข้าออเดอร์ประมาณนี้เนี่ยผมจะกดลงนะครับ เดี๋ยว ให้ย่อขึ้นไปก่อนโอเคเนี่ยนะครับ ก็เนี่ย ไม่มี rejection นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนี่ครับ ก็มี rejection เนี่ยครับเขาเรียกว่า rejection นะครับ rejection ก็ พอขึ้นไปแล้วจะมี การปฏิเสธราคาด้วยการผลักดันราคาลงมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปอีกก็จะโดนผลักลงมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นั่นแหละเราเรียกว่าการ rejection นะครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมี เด้งลงมานะครับ ก็จะถ้าเด้งปุ๊บเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็จะเป็น rejection นะครับ เดี๋ยวดูว่านี้จะ ชนะไหมนะครับ ก็ถ้าแพ้ก็จะต้องไปถึงออเดอร์ที่ 65 ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ถ้าผมแพ้มันจะต้อง stop loss นะครับ Mindset นะครับสำคัญมากนะครับสำคัญกว่า skill set แล้วก็เทคนิคนะครับ ครั้งแรกที่ผมเข้ามาผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยถ้าเทคนิคมันไม่ได้เราจะอยู่รอดในตลาดได้ยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับมัน พอเทคนิคมันไม่ได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ พอ mindset ไม่ได้ครับ ก็กลายเป็นว่าเปลี่ยนเทคนิคนะครับ เปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนอะไรไปหมดเลยนะครับ เปลี่ยนบ่อยมากนะครับ ช่วงฝึกมาแรกๆนะครับ เพราะว่า เราไม่มีความเชื่อว่าเทคนิคของเราเนี่ยจะเอาชนะตลาดได้ ทั้งๆที่ว่า หลายๆ ครั้งที่เราเทรดมันก็เฮ้ยมันก็ชนะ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 มากกว่าแพ้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดก็ เสมอนะครับเสมอเห็นไหมครับว่า win rate ผมก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าผมใช้ในการ martingale ช่วยนะครับ แล้วก็ ผม จะค่อนข้างเอาตัวรอดได้ในไม้ที่ 2 หรือ 3 นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าไม้แรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้แบบ เน้นจุดเข้าแบบเป๊ะๆอะไรมากนะครับ ก็ติดประมาทนะครับส่วนมากนะครับก็เลย ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 3 เนี่ยก็ระวังในจุดเข้าค่อนข้างที่จะมากขึ้น นะครับ ก็จบเสมอเมื่อกี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับว่า มือใหม่นะครับ อันดับแรก mindset เนี่ยต้องยกให้เป็นที่ 1 ผมว่าให้ 80%เลยนะ สำหรับ คนที่เขายังไม่สำเร็จนะสำหรับคนที่ออกไปตลาดนะครับ ผมเคยคุยกับเขานะเขาบอกว่า เขาเนี่ยเคยเข้ามาในตลาดนี้ก่อนผมนะครับ ก่อนผมอีกนะครับ ก่อนที่ว่าผมจะมาเจอ การเทรดครั้งแรกก็คือ iqoption นั่น เขาบอกผมไปนะครับว่าการเทรดเนี่ยมัน ผมก็เคยผ่านมาแล้ว มัน ไม่รอดหรอกเป็นการพนัน เราเทรดยังไงเราก็แพ้ เทรด demo เนี่ยยังไงก็ชนะชนะแบบโอ้โหค่อยเราชนะพอแต่เราลงจริงอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็แพ้แพ้แบบ เสียกับเสียอะไรอย่างงี้เขาก็บอกผมมาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยผมก็ฟังเขานะครับว่าเออมันจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าผม ไม่ได้เชื่อเขาแบบ 100%นะครับ แต่ว่าผมเชื่ออย่างเดียวว่าผมต้องทำมันให้ได้ ผมคิดแค่นั้นครับผมเชื่ออย่างเดียว เชื่ออย่างเดียว เชื่อแค่นี้เลยว่าผมต้องทำให้ได้ แล้วก็ จากวันนั้นสู่วันนี้ก็น่าจะ 5 ปีได้มั้งครับ น่าจะ 5-6 ปีนี่แหละ ผมเทรดช่วงประมาณช่วงก่อนโควิดนะครับ ก่อนโควิด 2019 นะ ตอนนี้ ปี 2024 ใช่ไหมเออ น่าจะ 5 ปีได้นะครับ 5-6 ปีนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ผมพบเจอกับ หลายๆสถานการณ์นะครับ ที่มันพยายามที่จะผลักดันให้ตัวผมเองเนี่ยออกจากตลาดไป นะครับ ออกจากวงการเทรดไปนะครับ แต่ว่า mindset ผมคิดอย่างเดียวว่าผมทำได้ ผมคิดแค่ว่าผมทำได้ ไม่มีสักครั้งสักวินาทีเลยที่ผมจะแบบต่อให้ผมแพ้ขนาดไหน แต่ไม่มีเลยสักครั้งที่ผมจะคิดว่า เฮ้ยผมไม่ไหวแล้ว ผมทำมันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันอาจจะมี ท้อบ้างในบางครั้งที่แบบคน รอบข้างนะครับไม่ ให้กำลังใจเราอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับมันก็อาจจะ ท้อนะครับมันอาจจะลำบากหน่อยนะครับที่ว่า สำคัญที่สุดคือคนใกล้ตัวนี่แหละคือไม่ให้กำลังใจหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะ คือเราต้องเจอเขานะครับเราต้องเจอเขาทุกวันนะครับไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับคนอื่นมาพูดยังไงเขาพูดแป๊บเดียวนะครับแต่ว่า คนในครอบครัวเนี่ยเขาก็จะพูด เขาก็จะอะไรอย่างนี้บ่อยนะครับแต่ว่า ปฏิญาณ ของเรามันมั่นคงครับว่ามันทำได้นะครับก็ ผมก็ยืนหยัดมาตลอดนะครับยืนหยัดมาตลอดนะครับไม่มีสักครั้งที่ผมจะย่อท้อ ไม่ใช่ไม่ย่อท้อนะครับมันก็มีท้อแต่มันไม่ถอยนะครับ ไม่มีสักครั้งที่ผมจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเอาตัวเองถอยออกมานะครับเพราะผมเชื่อว่าผมทำได้แล้วก็ผมวาดภาพในอนาคตเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเทรดได้เนี่ย ผมจะไปนั่งจิบกาแฟชิลๆแล้วก็ไปเดินเล่นที่ไหน ดีนะครับไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วก็ผมก็ทำงานนั่งกับเทรดของผมอาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือภาพที่ผมคิดไว้ในอนาคตแล้วก็ ผมก็ฝึกแล้วก็ทำมันมาตลอดนะครับแล้วก็อาจจะมีหยุดพักไปบ้างนะครับ จากเหนื่อยจากนี่นั่นโน่นก็ อาจจะพักหน่อยนะครับแต่ว่า เรื่องของการ ฝึกฝนอะไรอย่างนี้หรือว่าเกี่ยวกับ ความเข้าใจเกี่ยวกับการมองกราฟเนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยจากอะไรอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยนะครับเขารู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เป็นเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราพอที่จะมองตลาดออกนะครับไม่ว่าจะ เทคนิคไหนใครส่งอะไรเข้าไปในกลุ่มอย่างเงี้ยเราก็จะ มองปุ๊บมองปั๊บอะไรเงี้ยดู indicator อะไรพวกนี้เราก็จะพอเข้าใจเลยมันจะเข้าใจง่ายหมดเลยนะครับจากครั้งแรกที่เราแบบ เข้ามาใหม่ๆนะครับเราแน่นอนว่าเอ้ย รู้ได้ไงว่าอันโน้นอันเนี้ยมันจะกดตัวไหนอะไรยังไงแต่พอเราอยู่ไปสักพักหนึ่งนะครับถ้าเราเข้าไปในกลุ่มเทรดกลุ่มหนึ่งนะครับพอเราเห็น จุดเข้าออเดอร์ของเขานะครับเราจะ ประมาณการคร่าวๆได้ พอสมควรนะครับเรียกว่าแทบจะเรียกได้ว่าเขา มองอะไรบ้างเกี่ยวกับการเทรดนะครับประมาณนั้นเลยนะครับก็ อยากให้มือใหม่นะครับมี mindset ที่แข็งแรงก่อนนะครับ ถึงจะอยู่รอดให้ได้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของ skill set นะครับถ้า mindset ไม่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเทคนิคใหม่หมดเลย นะครับผมเทรดได้กำไรมา 10 เป็น 10 วันนะครับ มาแพ้วันเดียว คิดดูเลยครับผมเปลี่ยนเทคนิคเป็นไงครับ mindset ผมไม่ได้นะครับตอนนั้นนะครับทุกวันนี้เนี่ย ผมเปลี่ยนจาก จุดนั้นนะครับมาเป็นการ พัฒนาเกี่ยวกับ ระบบเทรดแทนนะครับแทนที่ว่าผมกำไรมาหลายๆวันแล้วผมจะ แพ้วันหนึ่งเนี่ยผมจะเปลี่ยนเทคนิคหรือว่าหยุดเทรดไปเลยอะไรประมาณนี้ผมก็ เทรดต่อนะครับก็เทรดต่อในวันถัดไปนั่นแหละก็เทรดเหมือนเดิมนะครับเทรดเหมือนเดิมเลยนะครับที่ มันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมานะครับในท้ายที่สุดนะครับถ้าเกิดว่า mindset เราได้นะครับที่เหลือเราก็จะเอา mindset ตรงนี้ไปปรับเปลี่ยนในหลายๆจุดที่เราทำผิดพลาดไปเองนะครับถ้าเกิดว่า mindset ไม่ได้มันก็จะเตลิดเตเลยไปเลย นะครับฝากไว้นะครับฝากไว้มือใหม่นะครับสำคัญคือ mindset นะครับ mindset แล้วก็ skill set รองลงมานะครับผมเพราะว่าผมเคยเดินผิดพลาดมาก่อนนะครับแล้วก็เลย แนะนำให้ได้นะครับว่า อะไรบ้างที่ควรจะมีนะครับควรจะมีอยู่ในตัวสำหรับ มือใหม่นะครับมือใหม่ที่เข้ามาทั้งหลายนะครับแน่นอนว่า มือเก่าๆเนี่ยเขาก็ถ้าลองไปถามดูนะครับ ผมเชื่อว่า ส่วนใหญ่จะมี mindset นะครับ mindset สำคัญมากนะครับ ทั้ง มือเก่าแล้วก็ลองไปหาบทความหรือว่าพอดแคสต์ฟังก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น นักธุรกิจหรือว่า นักเทรดระดับโลกนะครับคนที่ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะยกให้ mindset เนี่ยเป็น number one เลยนะครับ number one อันดับหนึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับ การทำธุรกิจหรือเกี่ยวกับ การที่เขาจะประสบความสำเร็จในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นแหละ mindset สำคัญมากนะครับก็ ลอง จินตนาการภาพในอนาคตดูครับว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนนะครับก็วันนี้เนี่ยขอให้เราเหนื่อยเหนื่อยให้มันเต็มที่ก่อนนะครับเหนื่อยให้มันสุดๆแล้วครับเกี่ยวกับการเทรดนะครับแล้ววันหน้าเราจะ ใช้ชีวิตได้อย่างสบายนะครับ ก็เหนื่อยวันนี้สบายวันหน้านะครับสบายวันนี้ลำบากในภายหลังนะครับก็ อยากฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับก็ เอาให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับถ้าใครคิดจะก้าวเข้ามาแล้วอย่าไปถอยง่ายๆนะครับ ถ้า มาแป๊บเดียว มาเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมาเพื่อที่จะมีประสบการณ์ไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วมันเป็นประสบการณ์ในแง่ลบนะครับระวังคุณจะไปเล่าผิดคนนะครับ ไปเจอคนที่เขาแบบคุณทำไม่ได้แล้วเจอคนที่เขาทำได้เนี่ย โอ้โหหน้าหงายเลยนะครับ ระวังเอาไว้นะครับก็ถ้าเกิดว่า ลองแล้วมันแบบเต็มที่สุดๆแล้วเนี่ยนะครับก็ผมเชื่อว่าไม่มีใครทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะกดขึ้นนะครับ เนี่ยแนวต้านแนวรับนะครับแนวรับ เป็นจุดที่มีการรวมตัวของแท่งเทียนกันเยอะๆเนี่ยครับคือแนวรับที่แนวรับชั้นยอดของการผลักดันราคานะครับก็ เหมือนคลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะครับพยายามหาแนวรับแล้วก็แนวต้านที่มันมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆหนาๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น จุดศูนย์รวมของราคานะครับที่จะผลักดันราคาขึ้นหรือลงนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละนะครับอย่างแรกเลยนะครับมี Mindset ที่แข็งแรงให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ skill set เนี่ย มันจะตามมานะครับ วันนี้ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ มาแนะนำเกี่ยวกับ เทคนิคของการเทรด นะครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นพลังบวกให้กับ มือใหม่นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามา ในวงการนี้ได้พอสมควรนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับ การเทรดนะครับที่จะอยู่รอดให้ได้นั่นเองนะครับ มีคนเจอแบบผมหรือเปล่าครับ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเข้ามาแล้วแบบ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเหมือนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วแบบท้อเหลือเกินไปไม่ไหวละ ลองหากลุ่มคุยดูนะครับ กลุ่มเทรดคุยที่เขาแบบ เป็นนักเทรดล้วนๆนะครับ เป็นแบบคนที่เทรดเหมือนเรานะครับ ว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ว่า เราต้อง ยืนหยัดกับมันให้ได้นะครับ เพราะว่าเราตัวคนเดียวเลยนะครับ เกี่ยวกับการเทรดเนี่ย น้อยมากนะครับที่เราเดินออกไปแล้วแบบจะมีเพื่อนไม่เหมือนกับเราไปเตะฟุตบอลหรือว่าออกไปออกกำลังกายอย่างนี้ครับเราจะออกไปเจอคนเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เขาออกมาออกกำลังกาย เหมือนกันกับเรานะครับ แต่ว่าวันนี้เราเดินออกไปแล้วเราจะไปเจอคนที่ เขาเทรดเหมือนกับเราเนี่ยมองหาไม่เจอเลยนะครับ มองหาแทบจะไม่เจอเลยนะครับ น้อยมากนะครับ คนที่จะ เทรดเหมือนเรานะครับ เพราะฉะนั้นยืนหยัดคนเดียวให้ได้ด้วย mindset ที่แข็งแรง นะครับ ก็อันนี้ชนะแล้วนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ฝึก พยายาม เอา mindset ของตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ 80% ถ้า mindset รอดนะครับ เราก็รอดนะครับ โอเค เราเจอกันใหม่นะครับ อยากทำคลิปอะไรครับ อะไรเกี่ยวกับการเทรดอีกนะครับ ก็ ไว้ จะคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะมา ทำให้นะครับสำหรับวันนี้ก็มือใหม่ อย่างที่บอก mindset สำคัญที่สุดนะครับผม สวัสดีครับ